พี่เนยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ ร้านเนยหมึกย่างโคตรแซ่บนะคะ
อ่า
พี่เนยเปิดร้านทุกวันไหมคะเนี่ยขายทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ
ขายตั้งแต่กี่โมงคะ
อ่าตั้งแต่สิบหกนาฬิกาค่ะประมาณสี่โมงเย็นเงี้ยค่ะ ค่ะเป็นต้นไปถึงประมาณสามทุ่มสองทุ่มครึ่งสามทุ่มเงี้ยค่ะ
มีอะไรขายบ้างคะเนี่ยมีปลาหมึกอย่างเดียวเหรอ
อ่า มีปลาหมึกค่ะแล้วก็มีลูกชิ้นลูกชิ้นอ่าอาจจะมีนิดน้อยนิดนึงนะคะ ปลาหมึกก็จะมีหนวดหมึกค่ะมีคางหมึกค่ะมีไข่หมึกใช่มีประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ มีลูกชิ้นแล้วก็ปลาหมึก
ก็มีน้ำจิ้มใช่ จิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มรสแซ่บเลยรส
<laughs> ใช่ค่ะซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ดนะคะ ขายดีไหมคะพี่เนยช่วงนี้ขายหมดทุกวันไหม
อ่าหมดทุกวันค่ะแต่ว่าช่วงนี้คนก็จะมาดึกๆนิดนึงสักประมาณทุ่มหนึ่งถึงสองสามทุ่มเงี้ยค่ะ ใช่
อากาศมันร้อนเนาะช่วงนี้
ช่วง ใช่ใช่ช่วงเย็นร้อนๆไม่ค่อยมีลูกค้านิดนึง
อืม ค่ะ
จะมีเยอะๆคือช่วงเย็นๆนะคะช่วงแบบประมาณห้าโมงหกโมงไปจนถึงสามทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนมากคนก็จะเดินช่วงหลัง
ใช่ค่ะ
หกโมงไปอย่างนี้เนาะแดดก็
ใช่
อ่อนแล้ว
แดดร่มๆใช่ค่ะ
ใช่ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย
อากาศร้อนมาก
เป็นยังไงบ้างคะรายได้เป็นไงคะดีไหม
อ่าดีไหมก็ถือว่าดีนะคะช่วงนี้ แต่ว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ ขาย หมดทุกวันก็โอเคแล้ว <laughs> ค่ะ
ค่ะวันหนึ่งได้ได้ประมาณเท่าไหร่คะพี่เนย
อ่า หนึ่งถึงสองพันค่ะ
อ๋อก็ถือว่าได้เยอะอ่ยู่
ใช ก็โอเคอยู่
พิกัดร้านอยู่ทาง
ค่ะ อ่าอยู่ข้างเซเว่นบ้านเอื้อท่าตูมเลยค่ะ
ข้างหน้า อ่า มาอุดหนุนพี่เนยได้นะคะราคามีตั้งแต่เท่าไหร่ขึ้นไปคะพี่เนย
มา จ้ะ ค่ะ อ่าลูกชิ้นไม้ละห้าบาทค่ะหมึกย่างสิบบาทเลยจ้ะสิบบาททุกไม้ค่ะ เนื้อหมึกหนวดหมึกไข่หมึกสิบบาททุกไม้เลยค่ะ
ที่สำคัญน้ำจิ้มอร่อยชิมแล้วชิมแล้วอร่อยมากเด็ดมาก
ค่ะ <laughs> ค่ะ
มาอุดหนุนกันได้นะคะ
ค่ะทำใหม่ทุกวันนะ
ด้านหน้าเลยค่ะด้านหน้าบ้านเอื้ออาทรนะคะเข้ามาก็จะเห็นอยู่
ค่ะ
ด้านข้างของเซเว่นเนาะ
ใช่ค่ะทางเข้าบ้านเอื้อได้เลยค่ะ
ร้านก็หาไม่ยากนะคะมาอุดหนุนพี่เน่ยได้นะคะ
ใช
พี่เนยขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ